การอะไให้ทำเป็นงานะอน่าทานพั้งหมเติมสาธุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทและบรรดาเพื่อนบิณุเสมนีนพุทธน่งรับฟังสำหรับวันนี้เป็นวาระที่สองที่ผมมาพูดกับบรรดาท่านท้งหลาย <c oughs> เรื่องของมนโนมยิทธิความจริงผมก็จำวันที่ไม่ได้นะเทปก่อนนะพก,ก็ว่าสรงเดชไปเท่านั้นเองจำไม่ได้เพราะนี้มันป่วยจริงๆเป็นั้นว่าวันที่ก็อยขอยกไว้ก่อนเดือนกรกฎาคมผมะขขอขอากาศเปิดดูหน่อยว่าเดือนกรกฎาคมนี้มันเป็นที่เท่าไหร่ขึ้นสองข้ามเดือนแปด ตอนนี้มันวันที่เท่าไหร่วันที่สิบหกหรือสิบเจ็ดมันเดยสันเดอเอาเอาละเป็นวันเป็นวันที่สิบเจ็ดกรกรดาคมแน่ <c oughs> เป็นนว่าเทพก่อนก็เทพก่อนเนี่ยพูดเขาก่อนคงไม่ผิดเพราะมเป็นวันที่สิบเจ็ดจริงๆก็เดาๆนะวันนี้ป่วยมาก วยมาตอนเช้าลุกไม่ก็ขึ้นมีพระมหาวิจิตเจ้าคุณสีสีอะไรวิสุทธิสุขงวิสแล้วก็สีวิสุทธิโมลีเจ้าคุณบิมุณและก็มหาทองดำนี่ความจริงชื่อท่านดีผมจำไม่ได้แต่เรียกเนนดำเนนดำเป็นมหาประเด็นก็เรียกดำเรื่อยๆท่านมากันแล้วก็มีแขกมา มีญาติโยมมาจากมามามาจากนกคนปรปฐมสามพรานขั้นรถหนึ่งก็รองรับไม่ได้นป่วยมากก็เป็นว่าท่านจะมีกบเสียกำลังใจหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ผมก็บอกท่านป่วยเพราะเดินงง <c oughs> ไม่ลงไปรับแขกนี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททราบไปด้วยนี่ท่านมากันตามเวลายัางรับไม่ได้ หาว่ามานอกเหนือเวลาไม่รับก็จะหาว่าหญิงเลยนะให้ดูวความรู้สึกตามความเป็นจริงว่ะผมเนี่ยแก่แล้วในเวลาพักผ่อนมันก็ไม่มีเช้าก็เครียดกลาวันก็ต้องรับแขกถึงสี่โมงเย็นไม่มีใครก็พูดก็พูดคนเดียวไอ้พูดคนเดียวนี่มันเหนื่อยเหลือเกินแต่ว่าเพื่อธรรมะผมพูดแต่หาว,ว่าหามอดูแ้วก็จริงแหละผมไม่เอาด้วย หาหมอดูหาหมอรกักษาโรคผมก็จะให้น้าเกลืออยู่เสมอเพื่องะให้น้าเกลือ <c oughs> ผมจะไปรกักษาโรคขาใครก็หายเกลื่อนความวันนี้ก็มาดูความเลวของผมอีกเลวเบื้องต้นยังไม่พูดกันนะในตอนต้นก่อนที่จะเรียนอาจารย์สุขท่านก็นมา <c oughs> อยลืมว่าเมื่อวานนี้พูดกันถึงว่าคนเขาทำบาปคือกินเหล้าแล้วไม่ได้สมาทานศีลอยู่ๆเขาก็ทำกันปานรุกป,ประสวรรค์ได้ท่านเห็นความเร็วความเป็นพระของผมไหมมันเร็วจริงๆผมเป็นพระไม่สามารถจะทำได้นี่ผมเร็วมาก ความจริงเรื่องส่วนตัวก็ผมทําได้แต่ว่าผมให้คนอื่นเขาไปไม่ได้ <c oughs> แนะนําญาติโยมญาติโยมก็ไม่เข้าใจอันนี้ไม่ใช่โยมเลวผมเลวไม่สามารถจะแนะนําโยมได้ <c oughs> <c oughs> ผมรู้สึกว่าผมเสียศักดิ์ศรีที่ทำ้ากาเสาพัดเสียศักดิ์ศรีมากต่อมาพอเริ่มจะเขาจาเรียน ก็พอดีเหลือไปเห็นคนทอดแหยอยู่สองคนเป็นชายหนุ่มแล้วก็มีพัญญาถือ้ายเรือก็เลยเรียกสองคนเข้ามาพอสองคนเข้ามาแล้วบอกกรุณาอาบน้าอาบท่าเสีย <c oughs> ถามเทว่าทอดแหวันหนึ่งได้เท่าไหร่เวลานั้นค่าของเงินสูงเต้ก็บอกว่าถ้าได้มากถึงยี่สิบบาท บางวันกขาขายได้ประมาณสิบบาทเลี้ยงตัวได้คือเวลานั้นเขาสารถังนั้นก็จะไม่ค่อยเต็มบาทดีเก้าสิบตังเป็นค่ากับข้ารู้สึกทั้ว่าเธอมีจะได้ดีบอกถ้าอย่างนั้นแล้วก็รายได้เธอได้แล้วเท่าไหร่ก็ช่างเธอยี่สิบบาทฉันจ่ายให้ขอวิสุทธิ์ผลความดีสักหน่อยได้ไหมเขาถามว่าวิสุทธ์อะไร เบอาจารย์สุขจะสอนให้คนไปสวรรค์ไป็นรกได้เธออยากจะเห็นไหมเธอรู้สึกว่าดีใจ <c oughs> ต่อการหากินการค่าสัตวิชีวิตบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเลยเพื่อนวิสุทธิ์สมณีญา,าติญาติาำหนิกันเขามีความจำเป็นคนเขาต้องการดีเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะดีจริงๆด้านที่ต้องไม่ไม่ต้องฆ่าสตัตว์ชีวิตเนี่ยเขาไม่มีกินเขาก็มีความจําเป็นอย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าไม่ทรงตําหนิในจนุนในจุนฆ่าหมูต้องเยอะเลี้ยงพระสงฆ์วันนิพพานถวาย,พ,าวยพระพุทธเจ้าโดยพระพุทธเจ้ากับยกย่องสรรเสริญทานเขาในจุนว่ามีผลเลิก แล้วก็มีคนมากมายที่มาเข้าหาพระพุทธเจ้ามาเฝ้าพระเจ้าฟังเทศกิจเป็นประสูดาบ้างเป็นอาราันบ้างท่านนั้นหลายเหล่านี้ก็ทําบาปมาก่อนไม่ใช่คนไม่มีบาปอย่างท่านองค์ทีมานเนี่ยฆ่าคนยิงยิงยิงอยู่แต่องค์สมเด็จพระบรมครูก็ไม่ทรงลังเกียรติทรงฆ่าองค์พันองค์ที่มานจนเป็นพระอรหันต์แล่ก็เป็นได้ไม่นานฉะนนั้นเรื่องอาชีพอย่าตำหนิกัน เขาทุกคนต้องการดีแต่ว่าการเลี้ยงตัวมันไม่ดีไม่มีทางอื่นต้องทําอย่างนั้นถ้าเพราะหาว่าเขามีทางอื่นทําเขาจะทําเว้นไปแต่ว่าคนที่แนะนําแล้วไม่เห็นด้วยถึงกรรมที่เป็นอกุศลให้ผลหนักอันนี้ก็ต้องเห็นใจเขาเหมือนกันอย่าไดจ้จงคิดถึงตัวเราบางครั้งไม่มีความจําเป็นต้องฆ่าสัตว์เราก็ฆ่า บางคราวไม่มีความจําเป็นได้หยิบของคนอื่นโดยเขาไม่อนุญาตเราก็หยิบบางคราวเราก็เจะาชว้เริมนึกถึงศีลธรรมด้วยความดีด้วยประเพณีนิยม <c oughs> บางคราวอยู่ดีๆเราก็พูดปด,ปดมเทเโกหกเพื่อนเขายัางได้บางครั้งนึกนสนุกคนมาถือประเพณีเป็นสำคัญจะทำบุญบ้านแล้วเจอหน้าเพื่อนเราก็เลี้ยงเรา อย่างนี้ก่อนที่จะพูดว่าใครพูดดูทุ้งตัวเราซะก่อนเราก็ยังดีไม่พออย่างผมก็เหมือนกันเป็นฆราวาสเนี่ยผมก็เลวมากผมดื่มสุรายาเมาไม่เป็นไม่เป็นจริงๆผมไม่สุบรีผมไม่รักไม่ขโมยใครแล้วก็ผมได้ความรักนี่ต้องคิดนะ ผมก็ต้องเข้ากับตัวเองเวลานั้นว่าผมไม่ได้ไปปล้ำใครไม่มข่มขืนใครก็มีคนก็ตกลงด้วยนี่เขาตกลงปรงใจตกลงมอบกายถวายตัวผมก็ต้องยอมรับผมเป็นผู้ชายต้องมีความเมตตาปราณีลูกผู้ชายถ้าขาดผมมิหารสี่ขาดเมตตาความรักขาดกรุณานความสงสาร ไม่เกิดกูลสรง,งเคราะเพื่อนหญิงที่เป็นเพศอ่อนแอแล้วก็ลงความน่าไม่ด้านท่าวูชายความรักที่เกิดในใจเธอก็จะเศร้าหมองนี่พูดอย่างคนพันสมัยโน้น <c oughs> ผมก็เอาตกลงรักก็รักไม่รักเฉยๆถ้ารักก็ต้องรวมรักต้องสนองความรักให้สมบูรณ์แบบ ถ้ารักเฉยๆไม่สมบูรณ์แบบก็ここแค่นั้นปฏิบัติตนไม่ครบถ้วนอีกข้อน,นี้ผมยอมรับรรว่าผมเลวก็เลวทุกอย่างแล้วมาอีกทีหนึ่งการฆ่าสัตว์แต่ชีวิตอันนี้ผมจำได้ว่าตอนได้เกิดมาผมถูกบังคับให้ฆ่าปลาประมาณ6ตัวแต่ว่าถ้ากระโจนผู้ร้ายนี่ผมเอาอีก นี่มันก็เลวเหมือนกันชีวิตเขาเขาก็รักรวมความว่าความเลวของผมก็มีมากฉะนั้นคนใดที่เขาเลวผมต้องคํานึงเรื่องนี้ก่อนเขาจะเลวขนาดไหนก็ตามเราก็เคยเลวมาอย่างเขาเหมือนกันบางอย่างที่เราไม่เลวอย่างเขาแต่เราจะพึงเข้าใจว่าเราดีเราก็ยังมีความเลวรวมความว่าเกิดมานี่เราเลวเพราะมาบทพระผมก็เลวอีก เลวมากมากที่กิ่งของญาต,องาติของโยมญาติโยมเลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างตามที่กล่าวมาแล้วผมไม่สามารถจะสนองให้ญาติโยมเห็นรู้จักสวรรค์นรกจริงๆได้น,นี่เร็วจริงๆเพราะความเร็วก็ผมจึงต้องกระเสือกกระสนใช้เวลาถึง23ปีเพื่อจะหาทางสนองความดีของญาติาตโยมพุทธบริษัทคราวนี้มาพ่อสองคนพร้อมยอมรับ ว่าจะจ่ายเงินให้คนละ2ยีบบาทมันก็เป็นสี่สบาทเต่คนที่นั่งที่นั่นประมาณ20สิบคนเขาเป็นคนรวยเขาบอกว่ายี่สิบบาทที่คุณเจ้ามาต้องจ่ายครับผมพร้อมออกให้เลยอใอรสองคนมั่นใจเขาพักเงินยี่สบาททันทีมอบให้เลยให้ปัญญามีเข้าใจชื้นเป็นของธรรมดาผมเนี่ยก็เคยจนมาก่อน แลเดีนี้ก็ยังไม่รวยแต่เวลานี้รู้สึกรวยๆหน่อยละรวยอะไรไหมรวยความดีที่พระพุทธเจ้าให้ภูมิใจว่าแม้จะมีสมบัติเล็กน้อยก็ยังภูมิใจได้คือมโนยิทธิสามารถจะแจกจ่ายกัมมันดาญาโยามพุทธบริษัทได้ถึงแม้ว่าผมจะมีความสามารถอย่างเป็ดๆจะดีเท่าพระอรหันต์่า้ไม่ได้ไม่เป็นไร ยังไงยังไงให้อยอดจมนไหลเหงาสวรรค์หงเหงาพุมโลกหงเหงานิพพานหงเหงานรกเปรตสุรกายได้ดุวดีตนาคตได้เท่านี้พอใจผมถือว่าผมรวยอย่างคนแกวเรือจ้างคนแกวเรือจ้างข้ามฟ้าแล้วไปไหนก็ตามท่านได้มายี่สิบสาสิบบาทสมัยโน้นเขาปลื้มใจมากกว่าวันนี้รวยผมก็รวยประเภทนั้นไม่ใช่รวยมหาแบบมหาเศรษฐี ตอนี้มาพูดเข้าเรื่องเวลามันจะหมดปีกแล้วเพราะสองนมพร้อมถ้าคนน่าักเท่านั้นก็หาเครื่องบูชามาครบดอกไม้สามดอกดอกระสีแล้วก็ทูบสามดอกเทียนหนักบาทหนี่งเล่มได้เขียนนโมัตยะใส่กระดาษแล้วก็ปิดตาเริ่มนั่งก้นครก อาจารย์สุขก็บรรยายความตามไทยให้เธอปฏิไม่ได้สอนอะไรให้ภาวนาเลยวนาาาาันมะพร้าวเพระเดียวเดียวไม่ถึงสิบนาทีสองคนเตรกาดว่าเดีวแสงสว่างพุ่งปราดออกแล้วครับอาจารย์สุขก็ถามว่าเธอต้องการเห็นนรกหรือสวรรค์คนบอกว่าผมทอดปลาาเมื่อกี้นี้ เวลานี้ผมก็ไม่คิดถึงปลาละแต่ว่าถามอย่างนี้ผมก็เลยอยากจะรู้ไอ้การทอดแหทอดปาลามันไปไหนไอาจารย์สุขไว้ไปสำน,นักพยายมไปถามได้ว่าโทษที่มีอยู่มันถึงไหนท่านพยายมก็บอกว่าโทษของเธอทั้งหมดประมวลแล้วนะถ้าเธอตายเวลานี้เธอต้องตกนรกขมที่ห หลังจากนั้นต้องผ่านบริวารสี่ขุมมาเข้าขุมที่ห้าที่สี่เหมือนกันผ่านสี่ขุมเหมือนกันแล้วก็มาผ่านยมโลกินนกเป็นเปรตสุรกายหมดเป็นสติฉันเป็นสัตว์ฆ่าสัตว์เท่าไรต้องเกิดเป็นสัตว์ประเภทนั้นให้ครบห้าจนครบตัวแล้วก็เป็นสัตว์พิเศษอีกต่างหากจริงจะมาเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นคนง่อยคนเปี้ยจนลา้ชาติขะโทษปานาติบาตเธอตกใจหน่าสิ ก็พระอาจารย์สุขให้ถามพระยาโยมว่าผมทำยังไงครับที่จะพ้นบาปท,ที่จะพ้นโพทั้งหลายเหล่านี้พระยาโยมท่านก็บอกว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเธอจะดีถ้ามีทางไปสวรรค์ถ้าเธอมีศีลห้าบริสุทธิ์ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าไม่ลืมชีวิตว่าจะตายตั้งใจว่าจะเพราะว่าเราจะไปนิพพานท่านสอนอารมณ์ประสดามันเลย คนนั้นกราบท่านอาการกราบที่โน่นแล้วข้างตัวที่นี่ก็แสดงอาการกราบร่างกายก็ครอบแสดงอาการกราบเรียบร้อ,รรอยเพราะที่โน่นทํำยังไงที่นี่ก็ทําอย่าง้นเพราะว่าจิตกับร่างกายตนให้โยงกันไว้พอนที่สุดเขาก็ถามว่าการปฏิบัติอย่างนี้ผมมีความดีพอจะไปสวรรค์ได้ไหมครับระญาโยมใน,นบ่อเจตนาร้ายเธอไม่มี เธอทำว่าความจนบีบบังคับเวลานี้กำลังจิตเทเป็นกุศลมีมีวิมานเป็นที่อยู่ให้ขึ้นไปด้านสวรรค์เทอขอร้องอาจารย์สุกว่าอยากไปสวรรค์อาจารย์สุขก็เลยบอกว่าให้ลาพะยายมเสียเมื่อลาแล้วก็ตั้งใจนึกถึงพระอินทร์ก็เห็นพระอินทร์ท่านมาครับประกาศพระอินทร์มาแล้วก็ขอตามท่านไปว่าความดีที่ทำเวลานี้ไปไหน วิญญ์ก็ท่านก็บอกว่าท่านพาไปบอกความดีที่ทําเวลานี้มันเป็นฌานสมาบัติอันนี้ไม่พักก่แค่สวรรค์ต้องไปพรมโลกถ้าให้รักษาความดีอย่างนี้ไว้ถ้าจิตมันเลวลงมานิดหนึ่งถ้าเวลาจะตายเธอจะค้างที่สวรรค์ถ้ากํลาลังใจขนาดนี้จะไปพรมโลกท่านก็พาไปไปดูวิมานของเธอที่พรหม มากำลังใจแบบนี้นะวิมานอันนี้จะอยู่ชั้นที่เก้าก็แสดงว่าขอโทษจะอยู่ชั้นที่สิบแสดงว่าเวลานั้นเธอ,อยังเต้นปุบปับอยู่ก็เป็นคานสี่ขั้นหยาบเธอดีใจมากเห็นวิมานผ่องใสสวยสดงดงามพอขึ้นไปท่านั้นแปลว่าร่างกายเธอประกาศออกมาเลยว่าร่างกายเธอเปลี่ยนว่าเวลานี้ร่างกายผมเป็นพรหมดแล้วครับ เหมือนพรมทั้งหมดสวยสดงดงามมากเธอปลื้มใจมากสดชื่นหน้าตายข้างนี้เธอก็สดชื่นไอ้ข้าน้นดีใจข้างล่างก็ดีใจด้วยเพราะจิตมันโยงกับร่างกายพอเธอต้องเที่ยวไปในที่ต่างๆจบพอจะจะกลับผมก็อยากจะไปสูตรเวลานั้นผมอยู่วัดบารุงเพระผมอยู่วัดบานุานโคก็ถามเธอว่า ก่อจะสุกให้เธอไปที่กกติผมเสียมีอะไรบ้างกกติผมรูปร่างเป็นยังไงเธอไม่เคยรู้จักผมมาก่อนเลยเธอบอกถูกหมดของอะไรที่มีความสําคัญพอผมจาได้ถามว่าของเสียงนั้นอยู่ตรงไหนลักษณะเป็นยังไงเธอบอกถูกหมดกกติก่อจะเข้าถึงห้องนอนมีประตูก,กี่ชั้นในกกติมีลักษณะเป็นยังไงมีฝาเท่าไรมีหนาตาเท่าไรเธอนับเรียบร้อย ไปไปมาย่องนับฝาตังในกระเป๋าของเข้าเลยก็อบอกว่าฝาตังในกระเป๋าเขาพุค้คณเจ้าเวลานี้มีอยู่สามสิบบาทเท่านั้ครับในยม่มตรงเป๋งเลยเป็นนว่าชาวบ้านเขาหาตึงถามจริงมาบอกจริงเขาหากันใหญ่พอบอกสามมีสามสิบบาทอีตอนนี้ถึงจะบ้านเดือดร้อนเมืองเราฟัก,กูกฟัก เป็นนะว่วันนั้นได้จริงๆ400รบาทเสษที่ผมไม่ได้ขอเขาเขาเขาเข,าเขาสงสารผมเพราะพระขนาดนี้มีสตังค์30บาทเลยก็โบกตามปกติจริงๆแล้วมีสตังประจำกระเป๋าว่า20บาทเป็นประจำเหลือจากนั้นทำอาหารเลี้ยงพระบ้างก่อสร้างบ้างวัดบกพร่องได้ไม่เท่าไรก็ตามใจหมดจะเหลือคงตัวว่บบาท ถ้ามีความจําเป็นไปไหนมันติดยากมาไปได้ทันทีเท่านี้เขาบอกมีเท่าน,นั้นเลยบอกท่านพอแล้วนี่จะบรรดาพุทธิสุสัมเนที่ผมคุยให้กับท่านฟังไม่ใช่โอโอดนะว่มามักน้อยผมมีความรู้สึกอยู่เสมอตามความเป็นจริงเห็นเพื่อน,เพ,อนเพื่อนที่ตายไม่มีใครขนอะไรไปได้เลยและก็ผมย่องไปดูนนรกแล้วชีวิตของผม ผมตกตนกมาหลายขุมตั้งแต่ผมที่หกขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเรียบผมเคยผ่านมาหลายวาระก็เข็ดทีนีอยากให้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทรู้บ้างเมื่อเธอเลิกจากการเจริญกรรมฐา,านเป็นที่พอใจคนนั้งหลายเรานั้นก็ประกาศเลยว่าตอนนี้ไปฉันจะให้เราสารคนละถังนี่คนหนึ่งพูดต้นหนึ่งเดือน อีสามสีอีสามสี่คนฉันบอกฉันให้เธอคนละถางไว้กันรวมความว่าเธอมีโอกาสได้เข้าสารคนลวก็สอบถ้าหากไม่ทอดแหงเธอบอกไม่ทอดแล้วก็เขาจะให้เป็นเงินเดือนคนละยี่สิบบาทต่อหนึ่งเดือนเธอพอใจเพื่อเป็นค่ากับค่าเวลานั้นครูประชาบาลบางทีบางคนได้เงินเดือนแปดบาทก็มีสี่บาทก็มีในสิบได้เงินเดือนสิบหกบาท นั่นเธอได้ตั้งยี่สิบใบเข้าสายก็ไม่ต้องซื้อเธอกลายเป็นพุทธมารมกาคนเข้าถึงพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัดหลังจากนั้นแล้วผมขอเรียนจากอาจารย์ญญสุขชอบใจมากเอาคนที่กำลังทำบาปกินเหล้าแล้วก็เอาคนที่กำลังทอดแหมาทำได้ผมก็คิดว่าวันดาญาโยงของผมต้องไหลท่านก็มีความดีกว่านั้นมาก กำลังใจท่านสมบูรณ์แบบโดยศรัทธามีความเรื่อมใสในพระพุทธศาสนาท่านก็ต้องทำได้เวลาความรู้ที่เรียนผมบอกไว้เลยผมไม่ปกปิดคนหลักสูตรจริงๆที่ผมปฏิบัติมาเรียนมามันยากเหลือเกินยากสำหรับผมจะลืมว่าผมบทเกือบสองเดือนจึงทำได้ขบันดาญ,ญาโยมพุธบริษัทนั้นหลายที่นั่งที่นี่ ได้โปรดอย่าท้อใจมาทากันแค่สามสี่วันบางคนบอกนานเต็มทีอันนี้บางคนไม่เคยเลยทําวันเดียวไม่ได้ก็มาเศร้าซีบอกคอยหาหลักสูตรที่ง่ายกว่านี้ได้ไหมว่าทุกคนก็บอกว่าทําวันเดียวผมสองเดือนเกือบสองเดือนผมไม่บน่นแต่เพื่อนพระที่บวชด้วยกันบางท่านบวชทำถึงสามสิบปีถ้าไม่ได้ตายไปกว่าเยอะ เราตั้งใจทจํจา,าจริงฉะนั้นบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงและบรรดาเพื่อนพิสูจน์สมนเมณที่นั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมดให้ภูมิใจในตัวเองว่าเรามีความสามารถถึงแม้ว่าจะเล็กน้อยแระก็หมดความสงสัยในเรื่องโกสวรรค์นิพพานปรมโลกหรือว่าตายแล้วเกิดไม่จําเป็นต้องไปเชื่อคําสั่งสอนประมปร,รา หรือว่าที่ผิดขึ้นมาใหม่ว่าสวรรค์ไม่มีนรกไม่มีเทวดาไม่มีตายแล้วศูนย์เราจะไปเชื่อเขาทำไมนเนี่ยเราพบกันแล้วหลักสูตรนี้ไปอย่างนี้ครับหลักสูตรของครูอันดับแรกต้องอท่องอิติปิโสทั้งบทให้ได้ก่อนก่อนจริงอิติปิโสทั้งสามห้องเนี่ยที่นั่งที่นี่ทั้งหมดไม่มีใครต้องท่องว่าได้แล้ว อตีปิโสนี่สาหรับไว้ทำน,น้ำมนต์แต่ว่าเวลาจะทำน,น้ำมนต์ครูจะต้องเจรพระพุทธเจ้าก่อนขอกำลังพุทธบาร,รมีช่วยทำน,น้ำมนต์ถ้าจะถามว่าน้ำมนต์ทำทำไมอันนี้เต็มมาตานะครับน้ำมนต์เขาจะพรมเวลาก่อนฝึกพอเริ่มจะฝึกก็ก็พรมน้ำมนต์กันผีแทรกกันอารมณ์หลง พอเลิกประกาศเลิกก็พรมนโมอีครั้งหนึ่งแล้วก็สำหรับครูใช้คาถาภาวนาวันนโมอุทายะเวลาทูบเข้าไปหาตุกสิทตุกของหอมให้ชื่นใจแล้วจยกไฟไฟไปสองทีห่น้าใช้คาถาวันนโมอุทายะเพื่อใสยบารมีพุทธเจ้าสี่พระองค์กับพระสีอานิยเม่ไกร ลัวสี่องค์นี้ช่วยสงเคราะห์เขาสว่างไปได้แล้วก็สำหรับค่าครูค่าครูต้องมีจะาลืมว่าของที่บูชาครูคือทูบสามดอกทูบเล็กๆก,ก็ได้แล้วก็เทียนหนักบาทหนึ่งเล่มแล้วก็มีเงินมีดอกไม้สามดอกดอกราสีคือดอกไม้สามสีเงินหนึ่งสลิง สำหรับกันแสดึงนี้ผมก็เลยเคยศึกษากับพระท่านท่านบอกว่าอย่าไปคิดว่าจะต้องให้เราเสียเงินเลยเงินหนึ่งสลึงเดืหนึ่งบาทเขาเสียไม่ได้เขาก็จงอย่าดินกับเราเราก็กินไม่ได้ใช้ไม่ได้เงินจานวนนี้จะต้องอไปซื้อของถาวายพระซื้อหายก็ได้ซื้ออย่างอื่นก็ได้ไปก่อสร้างก็ได้ให้เป็นบุญกุศล บากเงินที่ทุกคนทําจะได้เป็นการตัดโลภะความโลภเป็นทานบารมีและเป็นจา,านอันสติอย่าทําทุกครั้งต้องใช้เงินหนึ่งเสด็งทั้งหมดได้เขียนคําว่านโมูทุทายะลงในแผ่นกระดาษแล้วพบเป็นสามเหลี่ยมให้คนนั้นถือปิดหน้าไว้แล้วก็ภาวนาว่าณมะพะทะนี่วิธีการสอนมีเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมาก เรื่อการฝึกเต็มอัตราเวลาเธอทําทได้จิตใจชานสมาบาัติเธอยังไม่เรียวก็เต้นตึงตังตึงตังตึงตังตกข่าวเปปะเปปะอันนี้ต้องช่วยถ้ามือที่บนนมมืออยู่ตีหน้าอกให้จับมือมาวางที่เข่าทั้งสองข้างวางคว่ำลงไปหาเข่าที่เป็นอย่างนี้แต่ที่เวลาฝึกถ้ามีผู้หญิงพระเราจับมือไม่ได้ก็ต้องมีผู้หญิงสักคนหนึ่ง ถ้าผู้ชายมาจับมือมันก็จะมันไม่สวยก็ต้องใช้ผู้หญิงคนหนึ่งมาช่วยกันจับมือผ,ผู้หญิงลง้งโลเมื่อเรียนแล้วแต่พรายก็ว่าท่านบอกไม่ต้องมีเหล้าแต่ผมฝึกษามาแล้วเมื่อศึกษามาแล้วเวลาที่จะมาปฏิบัติเมื่อก่อนนี้มาปีศูนย์แปดผมลองมาแนะนำกับคน ได้ประมาณดั้งสามสิบคนภาคเหนือนี่นะแต่ตอนนี้วมอยู่ใต้ใต้สอนได้เยอะแต่ว่าทุกคนไม่มีโอกาสไปถึงพรมนี่น้อยเต็มทีครับส่วนมากไปแค่สวรรค์ไปในรกได้ไปสวรรค์ได้กำลังที่ถึงพรมมีน้อยแต่ถึงนิพพานจริงๆเกือบจะมีไม่กี่คน เพราะว่าสอนตามแบบฉบับของครูต่อมาผมก็คิดว่ากําลังใจของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทสะอาดไม่พอผมก็คิดในใจว่าเราเป็นสาวกของค์สมเด็จพระสัมมาทัธเจา้าได้ความรู้อย่างนี้เขตเบื้องต้นไปถึงแล้วปลายปลายต้องไปได้ต่อมาก็มาปฏิวัติใหม่ให้ทุกคนตั้งใจสมาทานศีล เมื่อสมาทานศีลให้สมาทานด้วยความเคารพเมื่อสมาทานศีลด้วยความเคารพแล้วหลังจากนั้นก็แนะนำในอริยสัจเบาๆให้มีความรู้สึกว่าทุกคนที่เกิดมานี่เป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์ไม่มีอะไรเป็นสุขให้เข้าใจเรื่องความทุกข์ตามความเป็นจริงว่าหิวก็ทุกข์หนาวก็ทุกข์ร้อนก็ทุกข์ป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ มีความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกมันทุกไปทุกอย่างความป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกความแก่ก็ทุกความพลาดพลาดจากของรักของชอบใจก็ทุกความตายก็ทุกถ้าเรายังต้องการเกิดเป็นมนุษย์อ,ยอีกเราจะมีทุกข์หาที่สุดไม่ได้ดีไม่ดีทำบาปที่เดียวาไปนนรกให้ตัดสินใจว่าขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเราไม่ต้องการมันอีก การเป็นอิวดาหรือผมเป็นสุขก็สุขทั่วคราวไม่สุขนานหมดพุทธศสนาบารมีก็ต้องพุ่งเหลาลงมารกเราไม่เอาเราหนีเลยเราจะไปนิพพานให้ทุกคนตัดสินใจว่าต้องการจุดเดียวคือน,นิพพานแล้วก็ทิ้งจังหวะให้เกิดความมั่นใจหลังจากนั้นก็กระดาษปิดหน้าให้ภาวนะาวันมะพาทะ ในเวลานั้นทั้งหมดขอทุกคนจงอย่าห่วงอะไรทั้งหมดแม้แต่ชีวิตและร่างกายมันจะตายเวลานี้ก็ช่างเราไม่ห่วงแต่สินใจให้แน่นอนเฉพาะเวลาหลังจากนั้นก็แนะนำจงอย่ายุ่งกับนิวรณ์ห้านิวรณ์ห้าอย่างมันมีห้าอย่างแต่เราไม่นึกถึงมันเลยนึกถึงอย่างเดียวคือคำภาวนาก็ลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้านึกวันะมาใจออกเดี๋ยวพาทัา ตอนนี้บรรดาเพื่อนบิสุทธตมณน,นมีผลเกินคาดมีการคล่องตัวประแสงสว่างผู้มหากายจะบอกเห็นพระพุทธเจ้าชัดก็เลยบอกทุกคนเกาะชายเขาติดตามพระพุทธเจ้าไปจะบอกเกาะชายสังกติไม่ถูกเวลานี้ทุกคนต้องการปฏิพานพระพุทธเจ้านิตตามพาปฏิพานทุกคนถึงนิพพานหมดและมีสภาพแจ่มใสแพร่กรายยับ ชัดเจนแจ่มใสเหมือนกลางวันเวลาเที่ยงอรบันดาท่านพุทธบริษัทนี่การแก้ไขนิดเดียวสามารถพบนิพพานได้แต่ว่าคนที่ฟังนี่เองจะหาผมบ้าคนานะนั้นะนิพพา,เาน,นเขาศู์ของเขาศูญ์ก็ช่างแต่ในพระไตรปิฎกไม่ศู์และการปฏิบัติของมูกเราก็ไม่ศู์เราเชื่อของเราดีกว่าอรบันดาท่านอย่างไรท่านยานบอกเวลาสองเครื่องบอกเลิกเถอะ หมดเวลาแล้วก็ต้องขอหยุดก่อนลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพนะัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี